อ๋อ แล้วรอบหน้าล็อกหลังเลยนะ ทำยังไงเดี๋ยวเราสบายใจเลย
มีกล้องกี่มุมอ่ะ
โอ้ก็เยอะอยู่นะคะเข้าไปดู ป่าแล้วน่ะ ทางไหนอ่ะมาคนเดียว น่าจะมาบ่อยด้วยอันนี้รอบสองนะที่เรารู้เนี่ยรอบสองนะ
คนเดียวกันปะ
คนแรกดูกล้องไม่ได้แล้วเพราะว่า
อันนี้ตึกไหนอะครับ
ตึกตรงเอ็มเคส
ไอ้นู่นเลยนะ
ตรงแถวแถวมูลนิธิอ่ะ
อืมอันนั้นก็โดนเหมือนกัน
อันนั้นโดนแต่ไม่ได้อะไรไปได้แต่เสื้อคุมยามไป แต่
ตำรวจบอกไงตัวนี้ผู้ต้องหาออกมาเยอะ
เขาไม่ได้แจ้ง โทรไปหารองบอกว่า ตอนนี้ผู้ต้องหา ออกมาเยอะ
ออกจากคุกมาเยอะ
ต้องเดี๋ยวแกก็จะมาดู
อืม กลัวไหม
ถ้าถามว่ากลัวไหมเราอ่ะไม่กลัวหรอกแต่เรากลัวลูกบ้านจะกลัวไง
อืม อันนี้ก่อเหตุเมื่อไหร่อะครับ
วันที่สองนะ วันที่สอง
วันอ๋อวันที่สอง
วันที่สองของ
ดึกดึกยัง
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มเอง
สี่ทุ่มหน่อยๆสี่ทุ่ม 10 นาที
ตอนนั้นคนห้องเช่าเข้าห้องกันหมดแล้วใช่ไหม
ก็มีมั่งไม่มีมั่งเดิน
แล้ว มันได้ไปเยอะไหม
ไม่อันรอบแรกอ่ะที่เรารู้ว่าเมื่อวันที่สองตอนกลางวันเรามาทำใหม่แล้วก็ล็อกหน้าหลัง แล้วพอตกกลางคืนมาเอาอีกรอบแรกน่าจะได้ไปประมาณ2 ตู้อะประมาณ6,000 บาท
แล้วรอบสองอะ
รอบสองด้านน่าจะได้ไป105 บาทนั่นแหละเพราะเราเพิ่งเอาเหรียญออก
อ๋อวันเดียวก่อเหตุทั้งกลางวันกลางคืน
ใช่
ก่อนหน้านี้
อันนั้นเราไม่รู้เพราะว่า
ก่อนหน้านี้ก็เคยโดนมาแล้ว
โดนงัดห้องลูกค้าขโมยจักรยานแต่ไม่รู้คนเดียวกันเพราะตำรวจ ไลน์มาว่า อะไรนะบอกว่ากล้องมาดูได้แค่14 วันเอง
อืม
ก็เลยดูย้อนหน้าไม่ได้แต่ช่วงนี้มาติดติดเลย โดนงัดห้อง1128ก็งัดได้พระได้เงินได้ทองไป
เดือดร้อนมากตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้ล่าสุดให้ช่างมาทำ
ช่างมาเนี่ยแหละใช่กลับมาอีกแล้วอันนี้ติดเลย
ทำมาอีกแล้ว
แล้วถ้าไม่เป็นข่าวแล้วคนอื่นก็ไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าได้มันเป็นข่าวดีกว่า
อืม